สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้มาฟังข่าวนะครับเกี่ยวกับข่าวต่างประเทศนะครับเป็นข่าวแปลนะครับย้ำนะครับนะแหล่งข่าวมาจากแหล่งข่าวต่างประเทศนะครับพูดถึงเรื่องภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับข่าวว่ารัสเซียคือผู้ชนะนะครับการตรวจสอบความเป็นจริงนะครับของผู้นำสหรัฐสำหรับไบเดนนะครับต่อสงครามยูเครนนะครับเป็นอย่างไรนะครับมารับฟังกันนะครับมีสตินะครับเพราะว่าความเห็นแตกต่างกันได้นะครับยูเครนนะกำลังพ่ายแพ้สูญเสียสงครามในสงครามนี้นะครับการประกาศครั้งใหญ่นะครับของผู้นำสหรัฐ โดยนโยบายการคว่ำบาตรของสหรัฐนะครับกำลังเสริมสร้างนะครับความเข้มแข็งนะครับความแกร่งให้กับกลุ่มบริกส์ โจไบเดนนะครับเผชิญหน้ากับเพลิงไฟนะจากผู้นำของประเทศเขาเอง โดยประธานาธิบดีสหรัฐนะครับโจไบเดนนะครับกำลังถูกเล็งนะครับเป็นเป้าเหนือบรรดานโยบายของเขาต่อสงครามรัสเซียยูเครนสมาชิกหญิงนะครับของสภาคองเกรสสหรัฐนะครับมาโจลีเทเลอร์กรีนนะครับได้หวดอย่างแรงนะครับไปที่ประธานาธิบดีไบเดน ยูเครนกำลังพ่ายแพ้สูญเสียในสงครามนี้กับรัสเซียนะกล่าวโดยสมาชิกหญิงนะครับของสภาคองเกรสมาโจรีเทเลอร์กรีนนะครับการตำหนิไบเดนนะเธอได้กล่าวอ้างว่าบรรดานโยบายต่างๆของสหรัฐเนี่ยกำลังเพิ่มเสริมความเข้มแข็งนะครับแข็งแกร่งให้กับกลุ่มบริกส์ มาโจลีนะครับได้กล่าวว่าเธออาจจะเป็นเพียงแค่ผู้นำสหรัฐนะครับเพียงแค่คนเดียวนะที่พูดความจริงออกมาดังๆการสร้างหมายเหตุนะครับแบบระเบิดลงของผู้นำสหรัฐนะครับต่อสงครามยูเครนรัสเซียนะครับกล่าวโดยมาโจลีเทเลอร์กรีนนะสมาชิก หญิงนะครับของสภาคองเกรสว่ายูเครนเนี่ยกำลังพ่ายแพ้สูญเสียในสงครามนี้กับรัสเซียและสิ่งนั้นนะครับเป็นข้อเท็จจริงดิฉันอาจจะเป็นเพียงแค่สมาชิกเดียวเท่านั้นของสภาคองเกรสสหรัฐนะครับที่จะพูดสิ่งนี้ออกมาดังๆโดยที่ทีมบริหารโจไบเดนนะครับได้สร้างการตัดสินใจที่แย่นะทางบางประการนะครับเหนือสงครามรัสเซียยูเครนนโยบายการคว่ำบาตรต่างๆของวอชิงตันกำลังสร้างให้กลุ่มบริกส์นะครับแข็งแกร่งขึ้นนะของความสัมพันธ์ทางการค้าของพวกเขาอย่างทันทีทันใดซึ่งอาจจะทำให้การรวมกลุ่มนั้นเนี่ยทำดอลลาร์นะครับของพวกเราเนี่ยร่วง บรรดาประเทศสมาชิกกลุ่มบริกส์นะครับจะสวิตช์ไปที่สกุลเงินท้องถิ่นต่างๆในการค้าขายของพวกเขาเนื่องจากบรรดานโยบายต่างๆของโจไบเดนนะครับมาโจรีเทเลอร์กรีนนะครับก่อนหน้านี้ได้กล่าวว่ายูเครนเนี่ยไม่ใช่รัฐนะที่51ของอเมริกาถ้อยแถลงนั้นนะครับดูเหมือนว่าจะเป็นการตรวจสอบนะความเป็นจริงหนึ่งสำหรับไบเดนโดยผู้นำของประเทศของเขาเองในวันที่2กันยายนนะครับรัฐบาลไบเดนเนี่ยได้กล่าวอ้างว่ายูเครนนะครับกำลังนะครับได้สร้างความก้าวหน้าอย่างสังเกตเห็นได้นะครับโดยนายจอห์นเคอร์บี้นะครับโฆษกของสภาความมั่นคงนะครับแห่งชาติสหรัฐนะครับกล่าว ทางวลาดิเมียร์ปูตินนะครับก็ได้โต้ตอบนะครับต่อคำกล่าวอ้างนั้นนะโดยกำลังพูดว่า รัสเซียเนี่ยนะยังคงเป็นผู้ที่ไม่สามารถนะครับเอาชนะได้อย่างแน่นอนนะครับมันข่าวชิ้นนี้เนี่ยก็พูดง่ายๆนะครับก็คือว่ามันเป็นการโต้กันนะครับความเห็นนะของสมาชิกสภาคองเกรสของสหรัฐอ่ะซึ่งบางส่วนเขาไม่เห็นด้วยครับกับการที่สหรัฐเนี่ยนะไปช่วยยูเครนนะครับ โดยผู้แทนสภาคองเกรสหญิงท่านเนี่ยนะครับก็มองว่ายูเครนเนี่ยไม่ใช่นะรัฐที่ 51ของสหรัฐพูดง่ายๆแล้วก็เธอกำลังมองเห็นนะครับว่าขณะนี้นะยูเครนเนี่ยกำลังพ่ายแพ้และสูญเสียนั่นเองนะครับแล้วก็นโยบายต่างๆของโจไบเดนนะครับก็กำลังผลักให้นะครับกลุ่มบริกส์เนี่ยแข็งแรงขึ้นนะครับเพราะว่ากลุ่มบริกส์รวมตัวกันนะเพิ่มสมาชิกมากขึ้นมากขึ้นและทำให้ดอลลาร์เนี่ยอ่อนแอลงนั่นเองเพราะว่าในกลุ่มบริกนะครับก็จะใช้เงินสกุลท้องถิ่นของตัวเองในการซื้อขายแลกเปลี่ยนแทนดอลลาร์นะครับนี่คือมุมมองที่แตกต่างนะครับของสภาคองเกรสสหรัฐนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ผู้รับฟังนะครับฟังให้เห็นถึงความแตกต่างแล้วกันนะครับอันนี้เป็นการพูดนะเหมือนกับบ้านเราครับมีฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านนะครับเพราะฉะนั้นเขาแสดงมุมมองข้อเท็จจริงอีกด้านหนึ่งออกมานะย้ำนะครับอันนี้เป็นข่าวแปลจากต่างประเทศนะครับไม่ใช่ผมคิดขึ้นเองมโนขึ้นเองนะครับเป็นการที่นะสสนะสภาผู้แทนของคองเกรสหญิงเขาอะพูดไว้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ